เรื่องราวของหญิงสาวที่เธอไปขอพรจากดวงวิญญาณจนทำให้พลังของมันนั้นแก่กล้า เธอไม่มีวันที่จะจัดการมันไปได้ และถูกตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้าย เธอต้องสูญเสียร่างของเธอให้กับดวงวิญญาณร้ายนั้นไป
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker Speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าพรต้องห้าม ซึ่งก็ต้องบอกว่าหนังสั้นเรื่องนี้นะครับผมเป็นคนสร้างเองและลงในช่อง YouTube TheRaChannel นะครับ ให้ทุกคนได้รับชมตั้งแต่เดือนมีนาในปี 2565 นี้นะครับผมที่ผ่านมาหลายๆคนที่ติดตามช่องของผมอาจจะเคยได้ดูกันไปแล้วนะครับผม แต่ก็จะมีหลายๆคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าไม่เข้าใจเนื้อหาของเรื่องบ้าง ก็ต้องบอกว่าผมคิดเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็ถ่ายทำเลย วันนี้ผมจะมาทำการสปอยให้ทุกคนได้รับฟัง แล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็อธิบายให้ทุกคนหลายๆคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยได้ฟังนะครับ เพราะว่ามีน้อยคนมากที่จะเข้าใจว่าผมต้องการสื่ออะไรจากเรื่องพรต้องห้ามนี้นะครับผมซึ่งความยาวของหนังสั้นนะครับผมมีความยาวเพียงแค่ 8 นาที แต่ว่าคลิปการสปอยนี้อาจจะยาวเป็น 10-20 นาทีเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แล้วก็อธิบายอย่างละเอียดนะครับผมว่าผมเนี่ยสร้างเรื่องนี้มาต้องการจะสื่ออะไร ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ หนังสั้นเรื่องนี้ผมแต่งเอง ถ่ายทำเอง แล้วก็เล่นเองด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสั้นเรื่องที่2ในชีวิตเลย เดี๋ยวเราไปรับฟังกันครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ใครบางคนที่กำลังฟังสปอยช่อง TheRaChannel อยู่ ซึ่งคลิปที่ใครบางคนนี้กำลังเปิด เป็นคลิปการสปอยของภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าผีมีอยู่ว่า ในเนื้อหาในการเล่า เป็นการเล่าถึงดวงวิญญาณที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ จนทำให้ดวงวิญญาณนั้นๆมีพลังแก่กล้าขึ้นมา ซึ่งคนที่กำลังฟังอยู่ เธอมีชื่อว่ากรีน กรีนนั้นเปิดฟังไปด้วย แล้วก็กำลังแต่งหน้าไปด้วย ขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าการ์ดเขาได้ถามกรีนไปว่ากรีนนั้นชอบฟังช่องนี้บ่อยๆ ไม่หลอนบ้างหรือไง ซึ่งกรีนก็บอกว่าเธอก็ฟังอยู่เป็นประจำ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย มันไม่ได้หลอนอะไรขนาดนั้นสักหน่อย การ์ดจึงบอกกับกรีนไปว่า แล้วรู้ไหม เนื้อหาที่เขากำลังเล่าอยู่ เรื่องที่ว่าถ้ามีคนพูดถึงดวงวิญญาณนั้นๆบ่อยๆ ดวงวิญญาณนั้นจะแก่กล้าขึ้นมา มันมีบางส่วนที่เป็นเรื่องจริงอยู่นะ ซึ่งกรีนก็บอกว่าจริงหรอ เธอคิดว่ามันไร้สาระนะ เรื่องแบบนี้ ซึ่งกัดก็ไม่ได้พูดอะไรต่อไป และกรีนเธอก็นั่งแต่งหน้าต่อ เรื่องราวตัดมาในตอนที่กรีนเธอมานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือและเปิดดูแชทที่เธอกับแฟนเก่านั้นเคยคุยกันซึ่งปัจจุบันเธอกับแฟนเก่าของเธอนั้นเลิกกันไปแล้วกัสจึงถามกรีนไปว่านี่ยังไม่ลืมเขาคนนั้นอีกหรอกรีนจึงบอกไปว่าจะให้ลืมง่ายๆได้ยังไงก็คนมันรักนี่นาซึ่งขณะนั้นเองกัสเขานำกล่องอะไรบางอย่างมาจับเล่นซึ่งมันก็คล้ายๆกับกล่องดนตรีที่สามารถเปิดไฟได้กัสจึงบอกกับกรีนไปว่าถ้ากรีนอยากให้เขาช่วยก็สามารถขอเขาได้นะกรีนจะได้ไม่ต้องมาทรมานแบบนี้และกรีนก็บอกกับกัสไปว่าเลิกพูดเรื่องนี้สักทีเธอและมาหาเธอทำไมบ่อยๆเธอรำคาญหลังจากนั้นก็มีเสียงปิดประตูดังขึ้นและกัสก็หายไปเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาซึ่งกรีนเธอก็ยังคงมาเปิดแชทแฟนเก่าของเธอดูอยู่เหมือนเดิมเพราะเธอนั้นยังลืมเขาคนนั้นไม่ได้และกัสก็ปรากฏตัวขึ้นเหมือนเดิมและก็บอกกับกรีนว่ากรีนแค่ขอเราเท่านั้นเราช่วยกรีนได้นะกรีนจะได้ทรมานน้อยลงยังไงล่ะซึ่งกรีนเธอก็รำคาญกัสมากๆแล้วก็บอกว่าโอเคงั้นเธอขอก็ได้งั้นขอให้เธอนั้นลืมเขาให้ได้สักทีหลังจากที่กรีนนั้นขอก็มีเสียงของกัสนั้นพูดว่าขอบคุณนะที่ขอพรจากเราต่อจากนี้เราจะไม่มีวันหายไป และเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่กรีนเธอรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ที่ด้านหลังของเธอซึ่งนั่นก็คือการ์ดที่มาปรากฏตัวที่ด้านหลังแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรูประหลาดที่ขึ้นอยู่บนหน้าซึ่งกรีนเธอก็ร้องกรีดนั่นเป็นเพียงแค่ความฝันของกรีนเท่านั้นเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่เธอกลับได้พบกับการ์ดที่ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยรูมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าและพุ่งเข้าหากรีนซึ่งกรีนเธอก็กรีดร้องด้วยความตกใจหลังจากนั้นกรีนเธอก็ไปหยิบมีดมาเพื่อมาป้องกันตัวเพราะณตอนนี้การ์ดเขาไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็ทำให้กรีนนั้นกลัวเป็นอย่างมากขณะที่กรีนเธอกำลังระแวงว่ากัสจะมาปรากฏตัวตอนไหนเขาโผล่เข้ามาแล้วก็จะเข้าไปทำร้ายกรีนกรีนจึงใช้มีดในมือนั้นจัดการกับการ์ดหลังจากนั้นเธอก็เอาร่างของการ์ดออกไปในป่าและเธอก็ไปขุดหลุมกำลังจะจัดการกับร่างของการ์ดแต่จู่ๆดวงวิญญาณของการ์ดนั้นก็มานั่งอยู่ตรงด้านบนแล้วก็บอกกับกรีนไปว่าเหนื่อยไหมกรีนให้เขาช่วยไหมซึ่งเมื่อกรีนได้ยินเสียงของการ์ดเธอจึงรู้ว่าเธอนั้นจัดการกับการ์ดไม่ได้ซึ่งเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากและเธอก็ทิ้งจอบและวิ่งหนีไปเลยหลังจากนั้นกรีนเธอก็ยังคงรู้สึกกลัวเหมือนเดิมและคิดว่าการ์ดยังคงวนเวียนรอบๆตัวของเธอซึ่งการ์ดก็โผล่มาที่ด้านหลังแล้วก็มาทำร้ายกรีนซึ่งกรีนก็กรีดร้องด้วยความตกใจหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่กรีนเธอออกมาขุดหลุมอีกครั้งหลังจากที่เธอนั้นจัดการกับการ์ดอีกรอบแต่มันก็คงไม่เป็นผลเพราะว่าการ์ดนั้นมีพลังที่แก่กล้ากว่าเดิมเขาไม่สามารถที่จะตายได้ขณะที่กรีนกำลังขุดหลุมอยู่ ร่างของการ์ดก็บอกกับกรีนไปว่าเหนื่อยเปล่านะกรีนเขาไม่มีวันตายหรอกและเขาก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งหลังจากที่กรีนนั้นจัดการร่างของการ์ดเสร็จเรียบร้อยเธอก็กลับมานั่งในห้องของเธอแต่เธอก็ยังคงรู้สึกระแวงเหมือนว่าการ์ดยังคงอยู่รอบๆตัวของเธอเหมือนเดิมขณะที่เธอกำลังจะเดินออกไปจากห้องเธอก็รู้สึกว่าการ์ดนั้นมาอยู่ที่ด้านหลังของเธอและเมื่อเธอนั้นหันไปการ์ดก็เข้ามาประชิดร่างของเธอกรีนเธอจึงวิ่งหนีออกไปที่ด้านนอกและเธอก็ไปสะดุดล้มขณะนั้นเองวิญญาณของการ์ดก็มาโอบที่ร่างของกรีนแล้วก็จับตัวของกรีนนั้นกดลงไปที่พื้นและเรื่องราวก็ตัดมาที่ห้องของกรีนที่ขณะนั้นมีเสียงการฟังสปอยช่อง TheRaChannel ในเรื่องผีมีอยู่ว่าเป็นการฟังสปอยในตอนที่มันใกล้จะจบแล้วขณะนั้นเองกรีนก็ยังคงนั่งแต่งหน้าอยู่เหมือนเดิมแต่ณตอนนี้เหมือนเธอนั้นมีอาการแปลกไปเพราะเธอนั้นนั่งนิ่งๆและเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่าใบหน้าอีกฝั่งหนึ่งของกรีนมีรูดำๆเต็มไปหมดคล้ายๆกับใบหน้าของการ์ดซึ่งณตอนนี้การ์ดได้ยึดร่างของกรีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการ์ดในร่างของกรีนก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งเหมือนหัวเราะอย่างสะใจที่เขานั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างของกรีนมาครอบครองและเมื่อการสปอยเรื่องผีมีอยู่ว่าของช่อง TheRaChannel ได้จบลงประตูห้องของกรีนก็ค่อยๆปิดลงและเรื่องราวหนังสั้นพรต้องห้ามก็ได้จบลงนะครับก็ต้องบอกว่ามันสั้นมากๆเลยแล้วก็ปมมันมีช่องโหว่เยอะจริงๆนะครับพอผมมาสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังแล้วต้องขออภัยสายภาพยนตร์หลายๆคนด้วยนะครับผมที่รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อธิบายว่าตัวละครตัวนี้มายังไงวิญญาณของกัตเนี่ยมายังไงกันแน่ซึ่งก็เอาเป็นว่ามันเป็นปีศาจตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่พลังมันอ่อนแรงแต่มันได้มาเจอเหยื่ออย่างกรีนที่เธอกำลังอ่อนไหวหลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าของเธอแต่เธอยังคงลืมไม่ได้และด้วยความที่กัตเนี่ยมีพลังสามารถให้พรกับคนอื่นได้นะครับมันจึงพยายามเกลี้ยกล่อมกรีนให้กรีนนั้นขอพรจากมันหลังจากที่กรีนนั้นยอมขอพรจากกัตซึ่งในหนังสั้นก็ไม่ได้บอกว่ากรีนนั้นลืมจริงๆพรของกัตนั้นใช้ได้หรือไม่แต่เมื่อมีการถูกขอพรและใช้พรมันเหมือนทำให้กัตนั้นฟื้นพลังกลับคืนมาซึ่งก็จะสังเกตง่ายๆจากใบหน้าของกัตที่เปลี่ยนไปมีรูดำๆขึ้นที่ใบหน้านะครับและพลังของกัตนั้นก็แข็งแกร่งเรื่อยๆเขานั้นถูกฆ่าไม่ตายซึ่งถ้าเกิดว่าเขานั้นถูกทำร้ายในตอนที่เขานั้นพลังกำลังอ่อนแรงและยังไม่ได้ถูกขอพรเขาก็อาจจะตายก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วกรีนเธอก็ไม่สามารถจัดการกับกัตได้และเธอก็ถูกกัตยึดร่างไปในที่สุดเพราะว่ากัตนั้นพลังของเขานั้นแก่กล้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมและการที่กัตเอาร่างของกรีนไป เขาอาจจะไปให้คนอื่นนั้นมาขอพรกับเขาอีก จนพลังของเขานั้นมีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และเขาก็อาจจะเอาวิญญาณของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง จนทำให้ไม่มีใครสามารถจัดการกับเขาได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยวิเคราะห์หนังของตัวเองนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมสร้างมันขึ้นมาเนี่ยผมคิดเพียงแค่พล็อตสั้นๆ ไม่ได้คิดว่าถ้ามันเป็นภาค 2 หรือจุดเริ่มต้นกำเนิดของมันเนี่ยเป็นมายังไง พวกคุณที่ได้รับฟังแล้ว รู้สึกว่ามันขาดเหลืออะไร ก็ลองเพิ่มเติมให้ผมได้นะครับ ว่ามันน่าจะมีอะไรอีก และต่อจากนี้เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรต่อไป พวกคุณคิดว่าดวงวิญญาณของกรีนจะสามารถมาชิงร่างของเธอกลับคืนมาได้ไหม และการเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีก ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ถ้าใครได้ดูหนังสั้นเรื่องนี้แล้วไม่ค่อยชอบใจ ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการพัฒนาให้มากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยได้สร้างหนังสั้นอีกนะครับผม ยังไงก็จะพัฒนาบทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันเป็นการถ่ายเองทำเอง ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ